สวัสดีครับ บอยพันปลาครับ วันนี้ เราอยู่กันที่น้ำตกนะครับ บ้านทับทิมสยามนะครับตำบลเทพรักษาอำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ พาเด็กๆนะครับ ผ่านมาก็แวะมา ดูกับเขาหน่อยนะครับ น้ำตก ที่นี้ก็จะเป็น โขดหินมีน้ำตกนะครับ อีกที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมจากน้ำตกอลงกรณ์อยู่บัวเชษที่นี้จะอยู่ที่อำเภอสังขะนะครับผมนี่ครับ ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์มากครับทางเข้า ก็จะเป็นน้ำไหลไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าทางเข้านี่ก็ เข้าได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดิน อ่ากับเดินเข้ามานะครับผมระหว่างเดินเข้ามาก็จะมีเห็ดป่าขึ้นด้วยนะครับผม ก็จะเดินมานิดนึงครับจอดรถกระบะรถกระบะมาก็จะจอด เดินเข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับที่พักผ่อนครับ อีกที่หนึ่งครับของจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับก็จะเป็นก้อนหิน เอาไว้นั่งเล่นนะครับผม สวยครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมที่นี้ นี่ครับก้อนหิน ก้อนหินก้อนหิน สวยอยู่ครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันครับผม อยู่ที่บ้านทับทิมสยามนะครับผม บ้านทับทิมสยามครับ อ่าเลย บ้าน อาจารย์ประกรณ์มานะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผม ประกรณ์อาจารย์ประกรณ์บัวแย้มครับนี่ครับ ก็จะ พาครอบครัวแวะมา ดูน้ำตกเล่นน้ำตกนิดหนึ่งครับผมไปดูกันครับ ไปดูความสวยงามกันครับก็จะมี นี่ครับเป็นก้อนหินนะครับผม ก้อนหิน บริเวณน้ำตกครับ ตรงกลางก็จะเป็นร่องลึกหน่อยนะครับข้างๆก็จะเดินได้ครับเล่นได้เดินได้ จะเข้าได้สองทางนะครับฝั่งนั้นก็เข้าได้ครับอีกทางหนึ่งฝั่งนั้นก็เข้าเดินขับรถเข้ามาได้ครับ น้ำก็จะ ช่วงนี้น้ำเยอะหน่อยครับก็จะไหลเชี่ยวหน่อยครับช่วงนี้ก็จะเล่นได้ครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะเยอะหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์ เด็กน้อยก็มาเล่นได้ครับ
นี่สิเล่น
ปานิน
ฮะ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ปาโล
อะไร
สนุกไหมครับ
สนุกสนุก รีบไปไหนได้
ไปดูข้างบนกันครับ บรรยากาศ อยู่ในป่าครับผม อยู่ในป่า นี่ครับ สะพานข้าม นั่นครับก็จะเดินเข้าไปในป่า นั่นครับ ลึกได้ครับ เดินเข้าไป ข้างบนได้ เป็นทางเดินนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะอยู่ครับเสาร์อาทิตย์ ลอยตัวมาครับนะครับปล่อย ปล่อยตัวลอยตัวมาเรื่อยๆครับลอยได้ครับ ถ้ามีเสื้อชูชีพก็จะสนุกนะครับนะครับนะครับลอยมานะครับลอยมาแล้วไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้ว ไหลมาได้ครับนี่ครับ ไหลมาเรื่อยๆเลยครับ น้ำจะพัดมา โอ้นี่ครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ระวังกางเกงขาดนะครับ <laughs> อ่านครับ กางเกงต้องดีหน่อยครับ มาเล่นที่นี้บ่อยไหมครับ มาบ่อยไหม
ไม่ครับ
ไม่บ่อยบอกมันมันจะแห้งช่วงเดือนไหนรู้ไหมพอจะรู้ไหม น้ำจะแห้งช่วงเดือนไหนมันแห้งไหมหรือมันอยู่มีตลอด <laughs> น้องก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันครับ นี่ครับ มาเที่ยวมาเล่นกันได้ครับผม อีกไม่นานก็น่าจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ ติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ